ลำบากเหมือนกันนะ อุ๊ปส์เฮ้ยอันนี้ไม่รอดว่ะส่งหน่อยอุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ้ยอุ้ยเราได้เข้ามาดูนะครับรายการผลิต Radar นะอย่างใกล้ชิดเลยนะครับรถอะไรขับดีไหมกระบะแบบเป็น monocoque แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้ดีมากแค่กดเฉยๆประตูเด้งเลยนะมันต้องแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทดสอบกระบะ Radar นะครับหรือว่า Ridara นะว่าสมรรถนะการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งรถเนี่ยจะมีให้พวกเรา test กันเป็นตัวมอเตอร์คู่นะครับแล้วก็มีมอเตอร์เดี่ยวด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะได้ขับเป็นรุ่นไหนนะครับทรงเขาเหมือนรถเก๋งเหมือนกันนะครับด้วยความที่แบบ roofline เสา A ตรงนี้ของเขาเนี่ยจะดูลู่ลมสักนิดนึงนะก็จะมีความ dynamic นะดูไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ ในส่วนของกระบะของเขาอะนะสินว่าต่อเป็นตู้แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะสังเกตตัวรถนะครับเขาไม่ได้เป็น body on frame นะครับตัวกระบะของเขาเนี่ยเป็นแบบ monocoque นะครับช่วงล่างด้านหลังเนี่ยเป็นแบบอิสระสี่ล้อด้วยเดี๋ยวเราจะพาก้มดูกันนะเราลองก้มมาดู มันเป็นอิสระสี่ล้อนะครับ พอมันเป็นช่วงล่างแบบนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่ารถมันก็จะนุ่มนวลนะครับ นี่เป็น coil spring ด้านหลังนะไม่ได้เป็นแหนบนะแต่เขาบอกว่ากระบะของเขาเนี่ยสามารถบรรทุกนะครับได้ถึงหนึ่งตันนะไฟท้ายนี่เหมือนรถเก๋งเลย นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าสเปคเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาด้านใน นี่นะครับด้านในโหดู ตัว interface ก็ดูน่าสนใจนะครับเนี่ยมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา เอ่อ navigation system นะครับแต่เป็นภาษาจีนหมดเลยนะแต่ว่าก็มีปุ่มลัดให้เราใช้กันอยู่นะนี่นะครับ ปุ่มแอร์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับก็มีให้เราใช้กันอยู่นะนี่นะตัวกุญแจเขาเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันนะครับว่า feeling การโดยสารนะครับหรือแล้วก็ feeling การขับขี่ด้วยนะครับ ของกระบะ ตัว Radar นะจะเป็นยังไงบ้างจะนุ่มนวลไหมนะครับเหมาะสมกับแพลตฟอร์มที่เป็นแบบ monocoque แบบนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันครับตัวที่เราจะทดสอบกันเนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ all wheel drive นะให้กำลังแรงม้าเนี่ยโอ้โหสูงมากนะครับอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบแรงม้าเลยนะครับ torque เนี่ยอยู่ประมาณหกร้อยนิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยคันนี้เคลมที่ สี่จุดห้า วินาทีนะแบตเตอรี่แพ็คนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสามกิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางได้อยู่ที่สี่ร้อยสิบสี่กิโลเมตรมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ไปกันแล้วนะครับช่วงล่างเนี่ยเป็นแบบ multi-link นะครับอิสระสี่ล้อนะเป็นโครงสร้างแบบ monocoque นะครับก็เป็นรถเก๋งนะฮะเหมือนสไตล์เหมือนรถ เอส ยู วี คันหนึ่งเลยให้ความนุ่มนวลนะเราลองนั่งหน้าดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ารถก็ นุ่มนวลนะครับขับแล้วจะออกแนว เอส ยู วี นะไม่ได้ออกแนวกระบะ ดูเบาะหลังกันหน่อยดีกว่านี่น้องนายกับพี่หยกนั่งเบาะหลังนะครับลองดูเบาะหลังนี้โอ้โห legroom เขาเหลือเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเออ headroom ก็โอเคอยู่มีซันรูฟอะไรให้เราใช้กันนะครับ นี่กระจกที่เป็นขอบใสนะ สไตล์ Ray-Ban เลยดูสิ นี่แบตเกือบเต็ม คอมพิวเตอร์ onboard ขึ้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลย โอ้โห เยอะมากนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถในการลุยน้ำนะครับ ได้สูงถึง แปดร้อยกับอีก สิบ มิลเลยนะครับ มาตรฐานนะครับ กันฝุ่นกันน้ำนะครับ อยู่ที่ ไอ พี หกเจ็ด นะ มาตรฐานรถไฟฟ้าเลย ลุยน้ำได้นะครับ อุ้ย Are you okay? โอเค มันมีขูดนิดนึงนะ นี่นะครับ Surface เส้นทางจะเป็นเส้นทางฝุ่นอย่างเดียวไม่ได้มีหลากหลายเนอะ ก็ให้ลองดูว่า ground clearance แบบนี้ระบบขับเคลื่อนที่มีกำลังสูงขนาดนี้สามารถข้ามผ่านอุปสรรคเส้นทางต่างๆ ไปได้ยังไงนะครับ ลายการวิ่งนะฮะที่ เขา present ว่าของเขาเนี่ยขับง่ายนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอิสระสี่สี่ล้อก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเป็นแบบ monocoque นะครับ แต่ว่าเขาใช้ tensile steel นะ หรือว่าเหล็กกล้าเนี่ยเยอะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ทนแรงบิดมากๆนะ เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ นี่เขามี drive mode ให้เราเลือกด้วยนะ สามารถ select ปุ่มลัดได้ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามี surface หลายอย่างเลย คิดคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น sport mode นี่ดู อันนี้น่าจะเป็น snow mode นะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น sand mode ซึ่งเหมาะสมกับเส้นทางที่เรากำลังจะไปนะ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันนะครับว่ากระบะลิ Ridara นะจะเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะไปเลย อันนี้ก็ขับง่าย torque เขาเยอะนะครับ สามารถที่จะลุยข้ามผ่านอุปสรรค ต่างๆ ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อาจจะต้องดูลายนิดนึงนะครับ นี่นะครับพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากนะครับ บอกเลยว่าเบามากๆนะครับ ระยะของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะที่ขับง่ายนะครับ ตอนนี้เป็นทางชันมากๆเลยนะครับ แตะคันเร่งแบบแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนิดเดียวเองอะสามารถข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีแรงส่งเลยไปได้เพราะว่า torque เขาสูงมากๆนะครับ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้เนี่ยช่วยนะครับในเส้นทางที่มันต้องข้ามผ่านอุปสรรคแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้กระแทกนิดนึง ลำบากเหมือนกันนะ ไปแล้วครับ อุ๊ปส์ เฮ้ย อันนี้ไม่รอดว่ะ ไป ส่งหน่อย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ ต้องแตะเกาะขอบนี้ไปหน่อยไหม หรือว่าเข้านี้
ขวานิดนึง
ขวานิดนึง โอเค เชื่อพ่อหนุ่มออฟโรดของเรานะครับ พูดเคยอีกแล้ว <laughs> ไปไม่ได้ อ่า ไปได้แล้ว ไอ้ที่ไม่น่าคิดว่าน่าจะไปไม่ได้ก็ไปได้นะครับ ตอนนี้เราต้องเกาะขอบไปนะ เพราะว่า อุ้ย อุ้ย
พัง
นี่กระแทกข้างล่างเยอะมากเลยนะ นี่ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ไปลองขับออกมาดูสภาพรถนะ เละๆหน่อยนะ ประมาณนี้เป็นทางฝุ่นอะเนาะมันก็เลยเป็น ฝุ่นซะเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่เวลาหน้าตาเขาโดนฝุ่นเนี่ยเขาดูดีนะครับ แบบออกแนวรถแบบลุยๆนะ มีคราบ
รถหรือหน้าคนขับ
หน้าคนขับก็ดูดีนะครับ หน้ารถก็ดูดีนะ นี่นะครับ นี่เป็นรถที่เราไปทดสอบมาเมื่อกี้สีก็น่ารักดีนะ สีแบบเป็นสีออกพาสเทลนะครับ นี่ ไปแล้ว อ่ะเรามาดูในส่วนของ frunk กันบ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมีช่องเก็บของนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ นี่นะครับสามารถที่จะใช้งานแบบอเนกประสงค์ได้ด้วยนะ ด้านหน้ามี frunk ให้เราใช้กันด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ Geely Experience Center นะครับ มาดูเขาเรียกว่าความหลากหลายของแบรนด์จาก Geely นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันนี่ก็จะเป็น Zeekr นะ อันนี้เป็น Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับบอกเป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนนะครับ volume การขายต่อเดือนเนี่ย สองหมื่น คันต่อเดือนครับโอ้โห เยอะมากๆเลยนะเขาเรียกว่าเป็นสปอร์ตซีดานไฟฟ้าที่ขายดีมากๆในเมืองจีนนะครับ หน้าตาเขาแบบดูสปอร์ตมากเลย สปอร์ตซีดานที่เป็นไฟฟ้านะครับ รุ่นที่สองจาก Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เดี๋ยวดูภายในกันดีกว่า ภายในก็บอกมีการลดการใช้ปุ่มนะครับนี่นะครับ ก็มีฟังก์ชันที่คล้ายๆกับ เป็นมาตรฐานของ Zeekr เลยนะเนี่ย สุดยอดนะครับ นุ่มนะครับ นุ่มสบายนะ รถจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเบาะนุ่มนะครับ นี่มือจับประตูเป็นไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องแบบงัด handle นะครับ แค่กดเฉยๆประตูเด้งเลยนะ อย่างนี้เลย นี่นะครับ มันต้องแบบนี้นะครับ นี่คือมือจับประตูไฟฟ้าที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังคาเป็นหลังคาแก้วนะครับ และนี่นะครับคือ Polestar นะ Polestar เนี่ยก็จะเป็นหลายๆคนอาจจะคุ้น Polestar จาก Volvo นะครับ ตอนนี้ Polestar แยกจาก Volvo แล้วนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าที่แบบโอ้โหดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น Emeya R Plus นะเขาเรียกว่าเป็น High Performance นะครับจาก Lotus นี่ภายในของ Emeya นะครับ Lotus เนี่ยเขาพัฒนา โอ เอส เป็นของตัวเองนะครับ นี่รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นกระจกมองข้างแล้วนะ เขาใช้เป็นกระจกแบบนี้กันนะครับ สีนี่สีเขาแบบ ออกเหลือบๆนะ มีความเป็นเมทัลลิกอย่างนี้นะครับ นี่เราดูดูเบาะหลังดีกว่า rear seat bucket seat เบาะหลังด้วย สุดยอดมากๆนะครับ สามารถที่จะปรับได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห สวยมากนะครับ อลังการสุดๆนะครับ นั่งเบาะหลังของโลตัส โอ้ ดีมาก feel แบบดูดิ คือให้อารมณ์สปอร์ตเหมือนเบาะหน้าเลยนะเนี่ย นี่นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยเก็บเสียงเงียบกริบนะครับ ลองปิดมาดู ประตูที่เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ แล้วก็มี smart ด้วยนะ อันนี้เป็น Smart ทรีนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้า smart นะ เป็นรถ city car จากเมอร์ smart เขาก็จะมี สี่ ประตู สามารถนั่งได้ ห้า คนอะไรแบบนี้ เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าเป็น compact car จาก Mercedes-Benz นะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์เลย โอ้ยน่ารักมากเลยนะครับ ให้ความกลิ่นไอความเป็น Smart เป็นเบนซ์อะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆนะครับ มีรายละเอียดที่เป็นเฉพาะของเขานะนี่ภายในเขาน่ารักมากเลยนะ Smart Three นี่ Smart Three นะครับ นี่คือกระบะไฟฟ้า Ridara นะแต่ที่เมืองจีนฮะชื่อว่า Radar ใช่ไหมอันนี้เนี่ยสเปคในเมืองไทยอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยเราพาดูดีไซน์คร่าวๆกันก่อนว่าหน้าตาที่จะไปขายในเมืองไทยเนี่ยเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นกระบะไฟฟ้านะที่จะไปขายไทยเนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยโอ้โหนี่พิเศษมากๆนะครับสามารถที่จะต่อยอดได้แบบว่าทำแคมปิ้งนะเป็นรถอเนกประสงค์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันเดี๋ยวจะพานั่งกันดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับลองเข้าไปนั่งดูนะ นี่นะครับ โอ้โห touching ภายในนี่เขาแบบนุ่มนะเบาะเบาะแค่ว่ารถจีนเนี่ยเขาทำเบาะนุ่มนะครับเป็นเบาะนั่งสบายนะครับแล้วก็มีซันรูฟต่างๆแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเกิดไปเมืองไทยเนี่ย option บาง option เนี่ยจะมีการตัดนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานของคนไทยนะครับกระบะไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า loading capacity เนี่ยสามารถบรรทุกได้ทั้งหมดหนึ่งตันนะเหมือนกระบะ ปกติเลยแล้วก็ towing capacity นะครับสามารถลากนะครับลากจูงได้สูงสุดอยู่ที่สามตันห้านะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานของกระบะเนาะนี่นะครับนี่นะครับก็เป็นหน้าตาของ Ridara Ridara ที่จะไปขายที่เมืองไทยนะครับด้านหน้าเขาจะมีความเป็นไฟฟ้านะสังเกตด้านหน้าดูดีๆนะกระจังหน้าต่างๆนะครับก็เป็นกระจังหน้าแบบตันๆนะครับก็คือเป็นรถไฟฟ้าแบบเขาเรียกว่าเป็น Aero นะที่จะไปขายที่เมืองไทยนะครับนี่รวมถึงรถ passenger car ที่เป็นรถแท็กซี่ไฟฟ้านะเขาก็ทำเหมือนกันนะครับนี่คือ แอล สามแปดศูนย์นะครับนี่นะครับดูด้านในกันดีกว่า โอ้โห น่าใช้มากเลยแอบสัมผัสเลย นี่ภายในเขาแบบดู ดูดีนะ นี่นะครับ นี่โอ้โห ที่หลายๆแบรนด์เนี่ยเหมือนมีการแชร์ part กันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็น branding หลาย branding เนาะแต่ว่าก็มีการแชร์แบบในเรื่องของหน้าจอซอฟต์แวร์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ใช้ร่วมกันนะครับถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะ material นี่โหดีมากนะแบบพรีเมียมสุดๆนะครับดูข้างหลังนี้อย่างล้ำครับ ในโซนของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย Geely ก็ทำเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ใช้ทำการแข่งขันจริงๆนะภายในเนี่ยก็จะเป็น Lynk and Co นะเนี่ยดูสิโอ้โห Sparco เลยนะเท่มากๆนะครับโอ้โหเพิ่งรู้เหมือนกันว่า เขา เขาทำมอเตอร์สปอร์ตด้วยแล้ว ไม่ธรรมดาเลยคือแบบจริงจังมากนะครับ นี่ Geely Group Motorsport นะโอ้โหดูสิ นี่คือถ้วยรางวัลที่เขากวาดมาทั้งหมดเลยนะครับถ้วยรางวัลของ เอฟ ไอ เอ นะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกแบบ Cup car อะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่โรงงานของ Radar นะครับหรือว่า Ridara นะครับที่จะไปเปิดตัวที่เมืองไทยนะครับมาดูว่ากระบวนการการผลิตนะครับแล้วก็เทคโนโลยีของการผลิตของกระบะ Ev เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตอนนี้เราจะมาดูโซนที่เป็น stamping นะครับก็มีตัวเหล็กนะครับที่มันเป็นแผ่นตัดมานะแล้วก็ใส่ในเครื่องสแตมป์นะครับนี่เขาให้เราดูกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี้นะครับเมื่อสแตมป์มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็จะไปในส่วนของการ cutting ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็จะมีเศษๆที่ยังดูเกินๆอยู่นะครับสังเกตดูดีๆนะครับจะมีเกินๆอยู่นิดนึงแต่ว่ารายละเอียดก็จะดีขึ้นนะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานประกอบในขั้นตอนต่อไปได้ครับ ตอนนี้ก็มันจะเข้าไปอีกโซนหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะประกอบที่ประกอบเสร็จแล้วนะอาจจะส่งออกบางประเทศนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับไม่ได้เป็นพวงมาลัยขวา โซนที่เรากำลังจะไปกันนะครับโซนที่สองเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นโซน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นะคะจะอธิบายในส่วนการดำเนินงานให้ฟังนะคะ
Assembly Shop นะครับก็จะเป็น part ของการประกอบช่วงล่างนะที่ประกอบเข้าไปกับตัวถังนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้างเนาะประกอบช่วงล่างเข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ เขาบอกว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับจะมีรถที่ประกอบในโซนนี้เนี่ยเสร็จอยู่ยี่สิบห้าคันต่อหนึ่งชั่วโมงเนาะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย นอกจากติดตัวช่วงล่างแล้วเนี่ยก็จะติดแผงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นี่นะครับตัวช่วงล่างเนี่ยก็จะวิ่งมาด้านล่างแบบนี้นะแล้วก็จะประกอบเข้าไปกับตัวถังนะที่เป็น monocoque แบบนี้นะครับเราได้เข้ามาดูนะครับรายการผลิต Radar นะหรือว่า Ridara นะอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเห็นทุกขั้นตอนนะครับว่าขั้นตอนการผลิตรถไฟฟ้าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาทำกันยังไงเนาะแล้วก็ใช้คนประมาณไหนนะครับที่นี่เนี่ยสังเกตดีๆนะมันจะเป็นลายแบบ ที่ยังเป็นความเป็นคนอยู่อะมันไม่ได้แบบ robot จ๋าขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามาตรฐานของ Geely เองอ่ะเขาก็มั่นใจนะครับว่ามาตรฐานการผลิตรถของเขาเนี่ยมาตรฐานเขาโอ้โหอันดับแบบเบอร์สามเลยนะของเมืองจีนนะครับและเดี๋ยวเราจะพาไปดู Ridara นะที่เป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่จะเอาไปขายเมืองไทยหรือเปล่านะครับไม่ได้เป็นชื่อ Radar แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นพวงขวาเนี่ยจะเป็นชื่อ Ridara นะครับแบบนี้เลยนะครับ รุ่น อาร์ ดี ซิก นะครับ Geely นะครับ อาร์ ดี ซิก นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของรถที่เป็นพวงขวาแล้วนะ อ่าพอเป็นพวงขวาปุ๊บเนี่ยจะไม่ได้เป็น Radar ที่กระจังหน้าแล้วนะครับ นี่นะครับตัว โลโก้เนี่ยจะไปติดบนฝากระโปรงหน้านะครับเขียนว่า Ridara แล้วแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นเนี่ย คิว ซี แล้วนะครับ ดูว่าทำสีเรียบร้อยไหมประตูเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เช็คพวก electric ต่างๆนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสมบูรณ์ดีไหมนะครับอันนี้เป็นตัวจีนเนาะใช้คำว่า Radar นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบ reflector นี่สวยมากนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศโรงงานนะครับของ Radar นะครับหรือว่ารถกระบะไฟฟ้า Ridara นะที่กำลังจะไปถ่ายที่เมืองไทยนะครับ เตรียมเปิดตัวตอนเดือนตุลาคมนี้ที่ Motor Expo นะครับรอลุ้นราคากันนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่ถูกใจคนที่กำลังรออยู่ไหมนะครับหลังจากที่สินลงรูปไปเนี่ยโอ้โหยอมรับเลยว่าคน inbox มาถามประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเอ้ยรถอะไรขับดีไหมกระบะแบบเป็น monocoque แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนหลายๆคนน่ะที่แบบอยากได้รถกระบะนะครับที่เป็น coil spring นั่งสบายแล้วก็อเนกประสงค์นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันว่ารายละเอียดตัวสินค้าที่จะไปขายที่เมืองไทยเป็นยังไงราคาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ dealer นะครับจะเยอะแค่ไหนแล้วก็จะเพียงพอกับความเขาเรียกว่าอะไรการตอบรับของตลาดหรือเปล่านะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทาง Geely ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง Ridara ประเทศไทยด้วยที่เชิญสินมาร่วมชมโรงงานนะครับแล้วก็มาเขาเรียกว่าได้ประสบการณ์หลายอย่างเลยนะกับยานยนต์จีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเยี่ยมชมโรงงานเนาะแล้วก็มี Experience Center นะครับที่ไปดูของ Geely เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ได้ทดสอบ Ridara อย่างแบบโอ้โหหนำใจเลยจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณทาง Ridara ประเทศไทยด้วยนะครับ